วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ คือน้ำยาปลากระป๋องนะคะ พี่น้องคะ นี่เลยค่ะ หอมแดงนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีพริกแห้งนะคะ กระชายนะคะ ตะไคร้ข่านะคะ ทุกคนใส่ลงไปในหม้อนะคะ พอหม้อเดือดนะคะ เราก็ใส่นี่เลยค่ะ ชูรสนะคะ ชูรสเด้อ ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยปลาร้านะคะ พี่น้อง ปลาร้าเด้อ แล้วแต่ชอบหลายใส่หลาย ชอบหน่อยใส่หน่อย แล้วก็คนนะคะ พี่น้องค่ะ พอน้ำมันเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ตักขึ้นมานะคะ พี่น้อง มาตำนะคะ เราจะมาโขลกเอานะ คือเราไม่ใช่เครื่องปั่นนะคะ เราใช้โขลกเอานะคะ ทุกคนค่ะ โขลกพริกก่อนเลยจ้า เพราะพริกมันจะแหลก มันจะตำยากกว่าอย่างอื่นนะทุกคน คือตำพริกให้ละเอียดเสร็จแล้ว เราก็ตามด้วยกระชายนะคะ กระชายลงไปจ้า พอโขลกกระชายเสร็จแล้ว เราก็จะตามด้วยหอมกระเทียมนะคะ ทุกคน พอโขลกหอมกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ให้ละเอียดเข้ากันนะคะ ทุกคน คือตำให้ละเอียดแบบนี้นะคะ ตามด้วยปลากระป๋องจ้า อันนี้คือปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ เราจะทำน้ำยาปลากระป๋องนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ทำน้ำยาปลากระป๋องกินแบบน้ำยาป่าทุกคน น้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ แบบแซ่บๆ พี่น้อง ก็เทปลากระป๋องลงไปนะคะ ทุกคน เทปลากระป๋องลงไปจ้า เสร็จแล้วก็โขลกโขลกโขลก กดกดให้มันละเอียดนะคะ ทุกคนนะ เพราะปลากระป๋องมันจะเป็นตัวตัวเนาะ คือเราก็โขลกให้มันละเอียดนะจ๊ะทุกคน โขลกให้มันละเอียดเสร็จแล้วเราก็เทลงไปอีกหนึ่งกระป๋องค่ะ เทไปอีกหนึ่งกระป๋องนะคะ เสร็จแล้วเราก็โขลกเหมือนเดิมค่ะทุกคน โขลกเหมือนเดิมนะคะ พอมันละเอียดนะคะ ทุกคน เราก็จะไปใส่หม้อนะคะ เพราะตอนนี้หม้อเราต้มอยู่นะคะ ทุกคนคะ พอโขลกละเอียดปุ๊บ เราก็จะไปใส่หม้อ จะใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้คือหม้อของเรานะคะ คือหม้อแกง หม้อน้ำจีน น้ำยาแกงป่าเรานะคะ ทุกคน นี่เลยจ้า คนคนคนจ้า เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยอันนี้คือ กระชายนะคะ กระชายที่โขลกบุบๆให้มันหอมๆนะทุกคนคะ กระชายที่โขลกบุบๆให้หอมๆนะจ๊ะ ต่อด้วยนี่เลยจ้า ลูกชิ้นจ้า ขาดไม่ได้ลูกชิ้นใส่ลงไปจ้า ความแซ่บความนัวจ้า ตามด้วยหัวหอมนะคะ ทุกคน อันนี้คือหอมนะคะ ตามด้วยใบนะคะ เมื่อกี้ใส่หัว ตอนนี้ตามด้วยใบค่ะ อันนี้คือใบต้นหอมนะคะ ทุกคน ขั้นตอนแรกเราต้องใส่หัวก่อนนะคะ เพราะว่าหัวมันจะแข็งนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วเราไปต้มเส้นขนมจีนเลยค่ะ ขนมจีนเราใช้เส้นแห้งนะคะ ทุกคน ใช้เส้นแห้งนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับหัวนะคะ ทุกคน จับหัว แต่เราต้องล้างน้ำก่อนเด้อ ล้างน้ำก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันร้อนเนาะ ล้างน้ำให้มันเย็นก่อนนะคะ พอล้างน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็จะมาจับหัวขนมจีนนะคะ ทุกคน ล้างก่อนจ้า จับหัวนะคะ อันนี้คือจับหัวขนมจีนนะคะ ทุกคนค่ะ คือทำทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีขนมจีนสดนะคะ เรามีแต่ขนมจีนแห้งนะคะ เราก็ต้องลวกขนมจีนแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของใครมันนะคะ ถ้ามีขนมจีนสดก็ดีค่ะ ยิ่งอร่อยเนาะ แต่อันนี้คือสาวโอไม่มีขนมจีนสดเด้อ เราต้องลวกเส้นแห้งนะทุกคนเนาะ ก็คือแบบใกล้อันไหนก็เอาอันนั้น ความสะดวกสบายทุกคนเนาะ ก็คือตอนนี้ก็คือจับหัวขนมจีนเสร็จแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ อุ้ย มีฝีมือในการจับหัวขนมจีนด้วยนะคะทุกคนค่ะ หน้าตาเป็นจังซี่จ้า เสร็จแล้วก็มารับประทานเลยนะจ๊ะ อันนี้คือตักเสร็จแล้วนะคะทุกคน